รายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะที่นักการตลาด Crowd1 นะคะได้รับนั่นก็คือเรียกว่า Resident Bonus นะคะหรือบางคนเรียกว่าบำนาญชีวิตค่ะนะซึ่งหลายๆคนนะชอบมากเลยนะคะกับโบนัสข้อนี้เช่นเดียวกับนกก็ชื่นชอบมากเหมือนกันนะคะนะโบนัสข้อนี้นะคะจะมีทั้งหมด 21 ตำแหน่งนะคะสำหรับคนที่นะคะขึ้นตำแหน่งแล้วนะคะก็สามารถจะรับโบนัสข้อนี้ได้เลยนะคะโดยการที่เรานะคะจะได้รับยังไงนะคะก็คือนะคะการที่เราจะขึ้นตำแหน่งได้นะคะเราจะต้องมีคะแนนนะคะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะนะทั้งหมดเนี่ย500 คือเริ่มต้นแค่500 คะแนนก็สามารถจะขึ้นตำแหน่งในตำแหน่งที่ 1 ได้แล้วนะคะและนะคะเรา ตำแหน่งของเรานะคะขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะไม่ตกนะคะเราไม่ต้องมารักษาคุณสมบัติของตัวเราเองไม่ต้องมานั่งรักษายอดนะคะแถมยังไม่ต้องใช้เงินในการซื้อตำแหน่งด้วยนะคะและบริษัท Crowd1 นะคะก็จ่ายโบนัสข้อนี้นะคะทุกวันที่ 15 ของเดือนนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าหลายๆคนนะคะก็ปรารถนาที่จะมีบำนาญชีวิตนะคะซึ่งนะคะงานบางงานนะคะที่ ไม่ใช่ราชการนะคะก็ไม่มีโอกาสที่จะได้รับบำนาญชีวิตนะคะแต่ว่า Crowd1 เนี่ยเราสามารถจะสร้างบำนาญชีวิตให้กับตัวเองได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะไม่ต้องรอเกษียณอายุนะคะจนถึงอายุ 60 นะคะหรือต้องรับราชการนะคะ25 ปีขึ้นไปถึงจะมีโอกาสรับบำนาญชีวิตนะคะแต่เราสามารถจะมาสร้างบำนาญที่ Crowd1 ได้เช่นกันค่ะในระยะเวลาอันสั้นก็สามารถที่จะได้รับบำนาญแล้วนะคะ สุดยอด